วันนี้ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและรายงานการเกิดเหตุอุทกภัย ในการนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความร่วมมือเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังอาคารหอประชุมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโพทะเลอำเภอโพทะเลเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สามพัน ถุงและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน หนึ่งร้อย ชุดมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายอำเภอและตัวแทนราษฎรในพื้นที่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเชิญไปแจกจ่ายให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรต่อไป โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบยังความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีและคณะยังได้เชิญสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กซึ่งประกอบด้วยตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำลีฟองน้ำเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็กรวมทั้งสิ่งของที่จำเป็นสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโพทะเลอำเภอโพทะเลด้วย ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่หมู่ หก ตำบลโพทะเล อำเภอโพทะเล เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุและประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ประสบอุทกภัยจำนวน สาม ครอบครัว จังหวัดพิจิตรได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมต่อเนื่องติดต่อกันจากอิทธิพลพายุวิภา คาจิกิและหนองฟ้าที่แผ่ปกคลุมประกอบกับน้ำจากแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านไหลผ่านพื้นที่ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ลุ่มส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรถนนสะพานสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่การเกษตรใน สิบสอง อำเภอครอบคลุม หกสิบสาม ตำบล สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หมู่บ้าน หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ไร่ โดยจังหวัดพิจิตรได้ให้ความช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆ อาทิจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค ที่พักอาศัยชั่วคราว สร้างงานสร้างอาชีพในช่วงฤดูน้ำหลาก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อซ่อมแซมปรับปรุง เพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว